ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สื่อวิดีทัศน์ของโรงเรียนบ้านหลังเขา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 วันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับการแปรรูปอาหารสับปะรดซี๊ดซ๊าดกันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการแปรรูปอาหารสับปะรดซี๊ดซ๊าด เรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะว่า ที่มาและความสำคัญของการแปรรูปอาหารสับปะรดซี๊ดซ๊าดมีที่มาเป็นอย่างไรค่ะ โรงเรียนบ้านหลังเขา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมตามความสนใจ ความถนัด ความต้องการ เพื่อพัฒนาความสามารถด้านวิชาการ พื้นฐานอาชีพ ทักษะชีวิตและสังคม ตามศักยภาพอย่างรอบด้าน นอกจากนั้นแล้วโรงเรียนบ้านหลังเขา มีตลาดนัดพอเพียงเพื่อการเรียนรู้โรงเรียนบ้านหลังเขา เป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ที่นักเรียนสามารถนำผลผลิตจากชุมนุมของนักเรียนมาจำหน่ายเพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียนค่ะ ถ้าทุกท่านได้มีโอกาสมาที่ตลาดนัดของพวกเรา จะเห็นว่ามีสับปะรดวางขายอยู่เป็นจำนวนมาก สับปะรดเป็นผลไม้ท้องถิ่นปลูกไว้ทานกันแทบทุกบ้าน จะสังเกตว่าในตลาดนัดพอเพียงเพื่อการเรียนรู้ของเรา มีหลายร้านที่ขายสับปะรด ทำให้สับปะรดมีราคาต่ำ บางร้านขายไม่หมด ก็ต้องทิ้งเพราะเน่าเสีย นักเรียนของเราจึงได้คิดโครงงานการแปรรูปอาหารสับปะรดซี๊ดซ๊าดเพื่อแก้ปัญหานี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักสมาชิกในกลุ่มของเรากันก่อนนะคะ ว่ามีใครบ้าง คนแรกค่ะ เด็กหญิงธันวรัตน์เพชรจันทร์ คนที่สอง เด็กหญิงธนารีเทาสิริ คนที่สาม เด็กหญิงทิติมาชูมณี และคนสุดท้ายเด็กหญิงกัญญาวีสุขศรีเพ็ง วันนี้มีนาเฟื่องฟ้าแพรวาและกันจะพาเพื่อนๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการแปรรูปอาหารสับปะรดซี๊ดซ๊าดกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปแปรรูปอาหารสับปะรดซี๊ดซ๊าดนั้น เรามาเรียนรู้วัตถุประสงค์ของการแปรรูปอาหารกันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 เพื่อนำสับปะรดซึ่งเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นมาเพิ่มมูลค่า โดยการแปรรูปเป็นสินค้าใหม่ ข้อที่ 2 เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะการลงมือทำและมีรายได้เสริม ข้อที่ 3 เพื่อให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาสินค้าจากวัตถุดิบในท้องถิ่น และข้อที่ 4 เพื่อให้ผู้เรียนนำความรู้และทักษะที่ได้จากการแปรรูปอาหารไปถ่ายทอดให้กับชุมชนค่ะ เมื่อทุกท่านทราบวัตถุประสงค์ของการแปรรูปอาหารสับปะรดซี๊ดซ๊าดแล้ว เราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการแปรรูปอาหารกันนะคะ สำหรับการเตรียมวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการแปรรูปอาหารสับปะรดซี๊ดซ๊าดนั้น จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนที่ 1 เนื้อกวนสับปะรด และส่วนที่ 2 การคลุกผสมด้านนอกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมในส่วนที่ 1 กันก่อนนะคะ ส่วนผสมแรกที่เราใช้คือเนื้อสับปะรดปั่นหยาบ 2 ถ้วยตวงค่ะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลทราย 1 ถ้วยตวงค่ะ ใครไม่ชอบหวานสามารถลดเพิ่มได้ตามใจค่ะ ส่วนผสมต่อไปก็คือเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ เมื่อเรารู้ส่วนผสมส่วนที่ 1 แล้วมาดูส่วนผสมในส่วนที่ 2 กันบ้างนะคะ ว่าใช้อะไรบ้างค่ะ อย่างแรกน้ำตาลทราย 1 ถ้วยตวงค่ะ อย่างที่ 2 เกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ และอย่างสุดท้ายพริกป่น 1 ช้อนชาค่ะ เมื่อเรารู้ส่วนผสมแล้วเราก็มาเริ่มลงมือทำสับปะรดซี๊ดซ๊าดกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลงมือทำสับปะรดซี๊ดซ๊าดนั้น เราก็ต้องไปหาซื้อสับปะรดกันก่อนใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้สี่สาวจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดนัดพอเพียงเพื่อการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านหลังเขากันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตลาดนัดพอเพียงเพื่อการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านหลังเขา ตั้งอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนสามารถเดินไปได้ค่ะ วันนี้เราจะมาตามหาสับปะรดกันที่ตลาดนัดพอเพียงเพื่อการเรียนรู้กันนะคะ ตลาดนัดพอเพียงเพื่อการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านหลังเขาจำหน่ายสินค้าหลากหลาย วันนี้เราจะมาตามหาสับปะรดกันที่ตลาดนัดนี้เพื่อนำไปแปรรูปกันค่ะ และตอนนี้เราก็เจอร้านที่จำหน่ายสับปะรดแล้วนะคะ ในตลาดนัดพอเพียงเพื่อการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านหลังเขา มีหลายร้านที่จำหน่ายสับปะรดค่ะ ทำให้สับปะรดมีราคาตกต่ำ และบางครั้งขายไม่ได้ก็ต้องทิ้งเพราะว่าเน่าเสียค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สับปะรดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับโรงเรียนไปแปรรูปอาหารสับปะรดซี๊ดซ๊าดกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำสับปะรดซี๊ดซ๊าดเรามาทบทวนส่วนผสมกันก่อนนะคะ อย่างแรกค่ะ เนื้อสับปะรดปั่นหยาบ อย่างที่ 2 น้ำตาลทราย 2 ถ้วยตวงค่ะ อย่างที่ 3 เกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ สำหรับส่วนผสมที่คลุกด้านนอกนะคะ น้ำตาลทราย 1 ถ้วยตวงค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ และพริกป่น 1 ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการผสมเนื้อสับปะรดปั่นหยาบก่อนนะคะ เนื้อสับปะรดปั่นหยาบ 2 ถ้วยตวง ผสมกับน้ำตาล 2 ถ้วยตวงค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมของเนื้อกวนสับปะรดไปแล้ว ให้เราคนให้ละลายเข้ากันก่อนที่จะตั้งไฟนะคะ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้เทลงในกระทะสำหรับกวนและตั้งไฟกลางค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อสับปะรดกวนเปลี่ยนสีและมีความหนืดมากขึ้นค่ะ และเมื่อเนื้อสับปะรดกวนเหนียวหนืดจนไม่ติดกระทะแล้ว ให้เราตักขึ้นพักไว้ให้เย็นค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมส่วนผสมที่จะใช้คลุกผสมด้านนอกกันนะคะ เริ่มต้นจากน้ำตาลทราย 1 ถ้วยตวง เกลือป่น 1 ช้อนชา และพริกป่น 1 ช้อนชาค่ะ เมื่อเทรวมกันแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อเนื้อสับปะรดกวนเย็นได้ที่แล้ว นำมาผสมกับส่วนผสมส่วนที่ 2 ปั้นเป็นก้อนกลม ใส่แพ็กเกจ ติดฉลาก และวันหมดอายุของสินค้าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การแปรรูปอาหารสับปะรดซี๊ดซ๊าดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำที่บ้านได้นะคะ รับรองเลยว่าอร่อยเหาะแน่นอนล่ะค่ะ สับปะรดซี๊ดซ๊าดของเรา รสชาติเปรี้ยวนิดเผ็ดเบาๆ หวานน้อย บรรจุ 10 เม็ด ขายกระปุกละ 30 บาท หาซื้อได้ที่ไหนนั้นตามมาเลยค่ะ ที่แรกค่ะ ร้านค้าสวัสดิการโรงเรียนบ้านหลังเขา สถานที่ที่ 2 ร้านค้าในชุมชนค่ะ และมีจำหน่ายที่ตลาดนัดพอเพียงเพื่อการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านหลังเขาด้วยนะคะ ใครสนใจอยากลองทานสับปะรดซี๊ดซ๊าดก็อย่าลืมหาซื้อมาทานกันนะคะ วันนี้พวกเราสี่สาวสับปะรดซี๊ดซ๊าดต้องไปแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายค่ะ